นี้วันหยุดพอดี ก็จะมาทำคลิปถ่ายน้ำมันเครื่องกับไส้กรองของ MT15 กันนะครับ ตอนนี้ก็ หลง เลยมาเลย ปกติผมจะเปลี่ยนตอนที่ 2,000 ถึง 2,500 ตอนนี้ โหเลยมา 2,900 กิโลแล้ว ก็ได้เวลาเปลี่ยน อันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เลย บล็อกเบอร์ 19 เปิดอ่างน้ำมันเครื่อง คีม เอาไว้บิดเปิดฝาเติมน้ำมันเครื่อง บล็อกเบอร์ 8 เอาไว้เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง นี่ครับ บล็อกเบอร์ 8 เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ก็คือใช้ของตัวนี้ แล้วก็อ่าง เบอร์ 19 ก็คืออยู่ใต้นี้เลย แล้วก็น้ำมันเครื่อง นี่น้ำมันเครื่องใช้ตัวนี้ ใช้สูตรทางไกล 10W 50 ผมใช้ตัวนี้แล้วผม ชอบ ก่อนหน้านั้นใช้ตัวนี้ เดี๋ยวหยิบให้ดูแป๊บนึง นี่ ก่อนหน้านั้นใช้ตัวนี้ไป ก่อนหน้านั้นใช้ตัวนี้ แพง แพงกว่าตัวนี้ เกือบร้อยอ่ะ ใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่า กลิ่นมันหอมกว่า และรู้สึกว่ามันลื่นกว่า นะก็แล้วแต่คนใช้อันนี้ผมใช้ ขี่วันละ 86 โลไปกลับ จากที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมา เปลี่ยนกันครับเดี๋ยวผมจะคลายน็อตก่อน ตอนนี้เราก็ เปิดอ่างน้ำมันเครื่องแล้ว น้ำมันเครื่องก็ไหลลงใน ถาดที่เรารองไว้ครับ ก็รอให้น้ำมันเครื่องมันไหลออกให้หมด แล้วเราก็จะมาเปิดบล็อกตัวนี้ โดยการใช้ หัวบล็อกเบอร์ 8เพื่อที่จะ เปลี่ยนกรองมัน ไขไม่ยาก น็อต3ตัว แล้วก็ขันมันออกมา เพื่อที่จะเอาไส้กรองมันออก อันนี้ผมจะเปลี่ยนทุกครั้งตอนที่ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่แพงครับไส้กรอง แล้วแต่เกรดด้วย น็อตตัวนี้มันจะยาวกว่าเพื่อนหน่อย นี่พอเราเปิดออกมา ก็น่าจะเป็น ไส้กรองน้ำมันเครื่องครับ สำคัญนะครับตัวนี้ แต่ยังสะอาดอยู่เพราะว่าเปลี่ยนไปเมื่อรอบที่แล้วแต่ผมก็จะเปลี่ยนตามรอบของมัน มันเก่าก็ ทิ้งไป เราก็เอาอันใหม่ใส่แทนนะครับ แกะเลย นี่ อันใหม่ เห็นปะ ใหม่กริบ เราก็ใส่ลงไปเลย นี่ใส่ในลักษณะนี้ แล้วเราก็ใส่น็อตไปเหมือนเดิม ก็ใส่เข้าไปได้เลย น็อต3ตัว น็อตอันนี้ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ เอาแค่ตึงมือหน่อยๆพอ ให้มันตรง รูปทรงของมันอะ ก็นิ้วจัดๆหน่อย ช่วงระหว่างรอน้ำมันเครื่องไหลแล้วก็ มาเปลี่ยนไส้กรอง ก้าวนี้ อัด แค่ตึงหน่อยๆพอ ไล่อัดให้มันเท่าๆกัน ตึงมือก็ใช้ได้ พอเรารอถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิด น็อตใต้อ่างน้ำมันเครื่องที่เบอร์19ครับ ตอนนี้ผมปิดแล้วนะ แล้วเราก็จะเติมน้ำมันเครื่องใหม่ลงไป แล้วก็หากรวย หรือหาอะไรมาลองทำกรวยนะครับกรอกลงไปในรูนี้ นี่จะให้ดูน้ำมันเครื่องเก่า อันนี้ถามว่าดำมากไหมก็ยังดำไม่มากนะครับแต่ว่า มันครบเวลาที่ผม ต้องการเปลี่ยนแล้วปกติอย่างที่แจ้งไปผมจะเปลี่ยนทุก 2,000 ถ้าลากไกลสุดก็ 2,500 ตอนนี้ผมน่าจะลืมแหละเพราะว่า รอวันหยุดไง ก็เลยลากมาถึง 2,900 เกือบ 3,000 นะครับ แต่ความจริง 2,000 กิโลก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับมันจะทำให้เครื่องยนต์เราสะอาดส่วนน้ำมันเครื่องก็เลือกใช้ตามงบของตัวเองเลยครับ อันนี้ผมก็ใช้เกรดกลางๆแต่มันก็เป็นสังเคราะห์แท้แหละ ประมาณไม่เกิน300 บาท เมื่อก่อนก็ใช้แบบ100 กว่าบาท120 140มันรู้สึกว่ามันขี่คนละฟิลกัน ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้แทนนะครับเดี๋ยวก็ จะเติมน้ำมันเครื่องใหม่ลงไปแล้วก็ ปิดฝาตัวนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำมันเครื่องใหม่ลงไปนะครับ อันนี้ผมไม่มีกรวยนะ กรวยผมหาย หาไม่เจอผมเลยใช้กระดาษ A4 เนี่ยครับ น้ำมันเครื่องใหม่ สีมันจะเป็นสีทอง เห็นเส้นน้ำมันไหมครับผมพยายามยกให้เห็นเส้นน้ำมัน สีทอง เหลืองนวลใส เติมไปให้หมดเลยครับใช้1 ลิตรพอดี มีกลิ่นหอมคล้ายๆกับสตรอเบอรี่ด้วยนะ หมดแล้ว หมดแล้วก็ปิดฝาจุกตัวนี้ครับแล้วดูสังเกตซีลปะเก็นมันให้ดีๆนะครับ เราก็เอาคีมครับบิด อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ส่วนน้ำมันเก่าที่เราถ่ายไว้เราก็จะเอาใส่เก็บในกล่องของมันนะครับ หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จก็ล้างทำความสะอาดครับ ใหม่อ่องกันไปเลย